เดินทางกันต่อด้วย Honda CRV น้าโอกับน้องแท็ก็เที่ยวกันต่อเลย จากถนนดาวดึงส์สู่ถนนสวรรค์วิถี ข้ามสะพานดุสิตาภูมิ เข้าถนนหมายเลข 225 ก็จะถึงบึงบอระเพ็ดพอมาถึงน้าโอกับน้องแท็ก็ขอไปล่องเรือในบึงกันก่อน ตามไปดูกันเลย
สำหรับทริปในวันนี้ เป็นอะไร
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นเราจะล่องเรือกันนะครับชมบึงวรเพชรที่ว่าได้ยินชื่อกันมานานตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่
เราจะล่องไปต้องใช้เวลาในการล่องมีคนขับเรือให้นะครับซึ่ง นกเยอะมาก
อ่า
แล้ว
แล้วที่สำคัญคืออยู่ใกล้น้ำขนาดนี้คือจะมีไหมนะ
เออเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราคงเยอะแต่แกคงไม่ขึ้นมาหรอก
น้ำมันจะมาไหม อ่ะ
เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันกับเขาที่นู้นดีกว่าที่แสดงดีกว่าอย่ามาตรงนี้เลยยังไม่อยากเจอ
มาดูกัน อ่า ได้ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะไปไป
เนาะ ไปครับ ไปลงเรือกัน
ไม่เคยมาอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เหมือนกันไป
น่าจะสนุก
น้าโอน้องแท็ออกเรือกันไปแล้ว ผมนี่ลุ้นเลย ว่าจะเจอจระเข้หรือเปล่านะ บึงบอระเพ็ดเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทย มีพื้นที่ครอบคลุม 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอชุมแสง และอำเภอท่าตะโก
คุณลุงคะทำไมแถวนี้ถึงมีจระเข้เยอะเยอะสุดอ่ะ
ครับเนื่องจากบริเวณนี้เป็นที่เงียบครับและน้ำลึก
อ๋อเงียบแล้วก็ลึกด้วย
จระเข้เนี่ยเขาจะอยู่ที่เงียบๆครับผม
อื
และบริเวณนี้ไม่มีใครเข้ามารบกวนเขาครับ
ม เราไง
เฮ้ยเราดับเครื่องแล้ว
เนื่องจากเขตนี้นะครับเป็นเขตอนุรักษ์ห้ามจับปลาห้ามอะไรทุกอย่างเลยครับ
ห้ามจับ
ที่
อ๋อ
จระเข้ด้วย
อยู่บริเวณนี้ครับแต่การล่องเรือมาเงี้ยเห็นได้ยากมากครับ
อ๋อมันได้ยินอ่ะเนอะ
เนื่องจากเครื่องเรือมันเสียงดังมันสะเทือนเนี่ยมันก็หลบนะครับ
อ๋อแค่คลื่นมาเขาก็รู้แล้ว
หลบนะครับและไม่เคยทำร้ายใครครับเนื่องจากที่นี่บริเวณนี้ห้ามจับปลาปลาเลยเยอะ
อ๋อ
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
นี่คุ้มจระเข้
มี ที่สำหรับเช็คอินด้วย
ถ้าจะดูไอ้งวกต้องมาที่บึงบอระเพ็ดมาตอนไหนก็ไม่ผิดหวังครับเพราะเขาอยู่ที่นี่ประจำเลยครับผม
อ๋อ อ๋ออยู่ที่นี่เลยอ๋อฮะ
ครับผม จะเยอะมากครับ
เป็นนกประจำถิ่นที่นี่
เป็นนกประจำถิ่นที่นี่ไปแล้วครับผมและพฤติกรรมการหาปลาของนกไอ้งวก
อ่า
ต่างจากนกทั่วไปครับ
ครับ
เขาจะดำน้ำลงไปหาปลา บวกกับคอที่เขายาวเนี่ยแล้วก็มีปากที่แหลมเนี่ยพอเจอปลาใต้น้ำปุ๊บเขาจะพุ่งเสียบเลย
อ่า ดำลงไปเลย
โอ้โห
พุ่งเสียบใต้น้ำเลยครับ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ขึ้นมาขยับปากกินด้านบน
คุณลุงช่วยเล่าเรื่องเกาะสมิธให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับเกาะดรสมิธเนี่ยคือดรสมิธนี่ท่านเป็นชาวอเมริกันครับ
ค่ะ
ดรสมิธท่านมาสำรวจครับท่านจึงได้เสนอกระทรวงเกษตรให้กราบบังคมทูลขอพื้นที่จากพระองค์ท่านรัชกาลที่7ครับพระองค์ก็ทรงสร้างประตูปิดคลองระบายน้ำครับ
ก็คือปิดกั้นไม่ให้น้ำออก
ไม่ให้น้ำออกมีน้ำน่าน
ก็น้ำจะ อ๋อ
ครับก็กลายเป็นบึงขนาดใหญ่
ครับ
และที่ชื่อบึงบอระเพ็ดเพราะในอดีตตอนที่มีวัดมีหมู่บ้านมีชุมชนเนี่ยป่าบอระเพ็ดเยอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
บอระเพ็ดที่เป็นเถาๆขมๆที่เป็นยาครับ
เคยกินป่ะ
ไม่
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากเลยขมอ่ะดิ
เคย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  ขมดิ
ครับ ก็เป็นที่มาของชื่อบึงครับผม
อ๋อ
อืม
เลยเขาตั้งชื่อเกาะดรสมิธไว้เป็นเกียรติแก่ดรครับ
ฮะนี่
อ๋อ
เกียรติแก่ท่านครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปตรงสะดือบึงจุดที่น้ำลึกที่สุดของบึงบอระเพ็ด
อ๋อ
อืม
ครับ ทำไมจระเข้ถึงอยู่คู่บึงบอระเพ็ดทำไมชาวบ้านที่นี่ถึงกล้าล่องเรือล่องอะไร
เออเออ
ทำไมไม่กลัวจระเข้
อ่ะ
เออ
เพราะที่นี่นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
เอ อ
ฮะ
นั่นคือแม่ย่าหมอนทองครับ
อ่า
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บึง
เจ้าแม่หมอนทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับบึงบอระเพ็ดมานาน เชื่อกันว่าเจ้าแม่หมอนทองผู้รักษาบึงนี้ ไม่ให้จระเข้โผล่ขึ้นมาปรากฏกายเหนือน้ำอย่างแต่ก่อน น้าโอกับน้องแท็ก็ไปกันต่อกับกิจกรรมการแสดงจระเข้ จะตื่นเต้นขนาดไหนนะเนี่ย
อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่พามา
อ่า
จุดนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นการแสดงโชว์ของจระเข้
นี
ในเพราะในเมื่อบึงบอระเพ็ดขึ้นชื่อเรื่องจระเข้เพราะฉะนั้น
่ ก็ต้องมาดูหน่อย
แน่นอน
จะตัวเท่านี้เลยปะเนี่ย
โอ้โหใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยเด็กๆนี่แค่ตัว
ดูดิ จริงเหรอ
นี่แค่น้องๆเดี๋ยวเจอตัวใหญ่กว่านี้อีก
ขนลุกรอเลยนะ
ใช่จระเข้เปล่านั้นนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปชมดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นแค่ไหนอยากดูเหมือนกันไป
<laughs> ป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หมอจระเข้เก่งจริงๆเลยครับ เห็นแล้วเสียวแทน
เมื่อกี้ไปได้วิชามาค่ะเดี๋ยวมาโชว์ การหัวเข้าปากจระเข้ทำตามเขา
เธอทำไปได้นะน้องแท็ เที่ยงแล้วน้าโอพาน้องแท็ไปกินข้าวกัน จากถนนหมายเลข 225 ข้ามสะพานดุสิตาภูมิ ก็จะถึงร้านเรือวันจันทร์ Honda CR-V คันนี้มีระบบ Auto Brake Hold เป็นระบบที่ช่วยเหยียบเบรกค้างไว้ขณะจอดติดไฟแดง ขับในเมืองแบบนี้สบายเลยครับ
ว้าวนะโอ
ได้เวลาหิว ก็บอกตรงๆว่าหาเนาะหาร้าน
ค่ะ
ดูร้านหน้าร้านก็พอเหมาะอยู่เหมือนกันก็เลยเข้ามาไม่ผิดหวังแฮะ
ใช่ ใช
อาหารแต่ละอย่างนะครับชื่อร้านเรือวันจันทร์นี่ชื่อร้าน
่ อืม แล้วนารู้ไหมว่าชื่อร้านเขามีที่มาไง
ไม่รู้ไปถามมาแล้ว
อ่า เมื่อกี้เห็นแอบไปถามมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
บอกว่า ร้านเก่าเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยทิ้งเรือไว้ลำหนึ่งข้างบน
ค่ะ อืมอ่ะหนูเห็นอยู่ใช่เดินขึ้นไปอืม
เนาะที่เราถ่ายรูปนะ แล้วก็เจ้าของร้านเกิดวันจันทร์พอดี
เออ
ดีไหมง่ายดีเนาะ
อืมก็ฟิวชั่นเรือกับวันจันทร์
อ่า
อืม
เจ้าของร้านใหม่ตั้งชื่อว่าเรือวันจันทร์นะครับทีนี้อาหารเนี่ยก็เนาะหน้าตาสวยงาม
โอเค อืม
แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
เราต้องลองละอืมอืมโอเค
แนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือโอ้โห
เป็นเขาเรียกว่าเป็นอันดามันบาร์บีคิวก็คือรวมอาหารทะเลเนาะแล้วก็ราดด้วยซอสบาร์บีคิวเออ
ซอสบาร์บีคิวนะเป็นถาดเลยแล้วก็มีหมูสามชั้น
คั่วเกลือ
คั่วเกลือ
ใช่อันนี้น่ากิน
หน้าตาสวยงามปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ หอยเชลล์
หอยเชลล์ทำอะไรเนี่ยผัดพริกเผาครับแล้วก็มาที่ผัดเผ็ดมรกตนะฮะมีกระชายมาด้วยนะครับแล้วก็ต้มยำ
พริก พริกเผาใช่แล้วก็ น่าแซ่บๆอืมค่ะ ใช
ทะเลน้ำข้น
่ สดร้อนๆขาดไม่ได้
นะครับ
อาหารที่เรือวันจันทร์น่ากินมากๆ ที่ร้านตกแต่งสไตล์วินเทจ มีมุมเล็กๆให้ถ่ายรูปด้วยครับ มีชั้นสองให้นั่งชิลด้วย น้าโอน้องแท็กกลับมาที่บึงบอระเพ็ดอีก เพราะที่นี่มีกิจกรรมเยอะมาก ตามน้าโอกับน้องแท็ไปกันเลย มีให้นมน้องหมูและน้องแกะด้วยแหมน่ารักจัง
อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของบึงบอระเพ็ดนะครับก็คืออควาเรียมแห่งนี้
อืม
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเนาะแต่เข้ามาเจอปลาทะเลก่อนนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ปลาทะเลก่อนเลยแต่ให้ความรู้ครับที่นี่ให้ความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะของบึงบอระเพ็ด
แล้วก็นะโอค่ะเมื่อกี้แทขอเสริมเรื่องราคาให้กับคุณผู้ชมนิดนึงเพราะว่า
ยังไงฮะ
ราคาดีมากๆ
อืม
ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยนะคะราคาแค่49บาท
อืม
แล้วก็สำหรับน้องๆที่สูงไม่เกิน130เซนนะคะราคา19บาทค่ะ
แล้วเด็กล่ะ
แล้วก็เด็กเลย90เซนไม่เกิน 90เซนกับผู้สูงอายุก็คือฟรีไปเลยค่ะใช
อา อ๋อๆๆ ฟรีเลยอือ่ฮึๆแล้วก็สำหรับท่านที่แบบเดินไม่ไหวลำบากนิดหนึ่งมีวีลแชร์บริการด้วยนะครับ
อืมใช่ ใช่ใช่นี่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ
อะฮะค่อย
ก็คือสามารถยืมได้
ครับค่อยๆดูครับทุกช่องทุกส่วนเนี่ยให้ความรู้ทั้งหมดเลยรวมทั้งพันธุ์สัตว์น้ำในบึงบอระเพ็ด
อืม ค่ะ
มารวมอยู่ในนี้เลยนะครับอยากรู้อะไรรู้ได้ที่นี่ไป
ได้
หาความรู้กันครับ
เดินเที่ยวกันเยอะแล้วน้าโอกับน้องแท็ขอเข้าที่พักกันก่อน
เป็นไงบ้างน้องวันนี้
สนุกมากค่ะนะโอแบบว่า
อา
เปิดประสบการณ์หนูมากอะหนูไม่เคยเห็นนกแปลกๆหรือว่าเห็นจระเข้แบบใกล้ชิดมากๆไหนจะอควาเรียมอีกคือแบบมาที่เดียวครบเลยอะนะโอ
อา ครับ อา ครบเลยครับแบบเรียกว่าของแปลกๆตาแต่มันรวมอยู่ที่เดียวกันนะครับวันหนึ่งนี่ได้เหลือเฟือเลยจนวันนี้ก็เหนื่อยกันแล้วเนาะ
อืม อืม ค่ะ
ที่พักนะครับทางบึงบอระเพ็ดก็มีให้นะครับที่พัก่นักท่องเที่ยวที่ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายทีเดียวแต่เราเข้าไปพักผ่อนกันนิดหนึ่งนะครับอาบน้ำท่าล้างตากันนิดหนึ่งแล้วก็เราจะไปพบกันที่ร้านอาหารครับร้านอะไรนะ
ใช ค่ะ อืม Living Room ค่ะ
อาร้านนี้รู้สึกจะบรรยากาศจะชิคๆนิดหนึ่งนะครับเราไปชมบรรยากาศกันสักครู่ครับไปครับ
อืม ได้เลย
ใน SUV อย่าง Honda CR-V ที่ดูสวยงามปราดเปรียวอยู่แล้ว เมื่อประดับด้วยชุดตกแต่งของมอดูโลทั้งรอบคัน รวมทั้งอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาให้อย่างครบครัน ทำให้ Honda CR-V ใหม่ เป็นรถครอบครัวที่คุ้มค่าจริงๆ จากที่พักวิ่งบนถนน 225 เข้าสู่ถนนหมายเลข 1 ผ่านถนนสวรรค์วิถี 36 ก็จะถึงร้าน Living Room
ถึงละ
เย
มื้อเย็น่เรา
มาค่ำๆหน่อย
ร้าน Living Room
อืม
นะครับร้านนี้เป็นยังไง
สไตล์คาเฟ่แนวหนูมากบอกเลย
ใช่เหรอ
แค่ข้างนอกก็แบบเห็นแล้วว่าแบบมีความป่าๆหน่อยเออ
แต่ดูอาหารแล้วหลากหลายนะหลากหลายกับนานาชาติอินเตอร์
เออ อ้าวเหรอวันนี้เป็นอินเตอร์ใช่ไหมคะอืม
เนาะ ลองเข้าไปดูดีกว่า
ชอบเลยชอบเลยได้
ไป เราก็เลยลองสั่งอาหารอิตาเลียนมา
เนาะเต็มโต๊ะเลยนะ
นะฮะสามอย่างเต็มโต๊ะเลยนะครับอย่างของหนูเป็นไรตอนนี้
งั้น ของหนูนะอันเนี้ยเป็นสปาเกตตี้หมึกดำค่ะแล้วก็ข้างๆเขาก็มีเนื้อปลาแซลมอน
หนึ่งชิ้น
แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนมาให้อีก
อ่าฮะ
แล้วก็มีพริกแห้งราดมาเดี๋ยวชิมเลยดีกว่า
อ่าราดมา ชิมเลยดีกว่า
ใช่ชิมเลยชิมเลย
อ๋อเส้นเขาสั้นมาให้อยู่แล้วนะฮะเส้นเขาไม่
อืมใช่แบบพอดีคำเนาะ
ยาวมาก พอดีคำ อ่าชิมดู
นี่นะ อืม
ยังไงยังไงอือนี่
เผ็ดอ่อนๆเผ็ดอ่อนๆ
อ๋อ
อืมหอมพริกอืมใช่เผ็ดอ่อนๆแบบรสดีอะแบบรสชาติดีไม่ใช่รสเขาใส่รสดีนะ
เอาพริกแห้งเนาะ คือแบบ
<laughs> รสชาติดี
คือประยุกต์ความเป็นไทยเข้าไปด้วยกับพริกแห้งตรงนี้
ใช่ ใช่ถูกปากคนไทยแน่นอนอันเนี้ยถึงจะเป็นแบบสไตล์อิตาเลียนก็ตามอืมของน้าดีกว่า
อ่า อ่า ของผมเป็นพิซซ่าหน้าแซลมอนใช่ไหมชื่อมันแค่นี้หน้าแซลมอนใช่
อืม แล้วก็มีแฮมด้วย Parma ham
เอา Parma ham ด้วยนะฮะเป็นแต่เป็นแบบกรอบบางบางกรอบนะฮะลองชิมดูแล้วก็มีไข่
อืม นี่ นี่ปลาแซลมอนเหมือนกัน
แซลมอนอยู่ข้างบน นะชิมนะ
อะไรอะไรนะ
ชิมนะ
นี่แป้งบางกรอบสไตล์อิตาเลียนด้วยนะครับ
อือหือ
เป็นไงคะนะ
แซลมอนชัดเจนครับแล้วก็ ชีสมีอยู่ข้างล่างก่อนนะมีข้างล่างแล้วก็
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางของเราต่อไปด้วยนะครับ